โยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมากับคลิปดีๆสาระดีๆนะครับจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ยอดกดหัวใจใน TikTok นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่ผมลงด้วยนะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าขั้นตอนทำยังไงง่ายมากๆเพื่อนๆดูจบคลิปนี้ทำได้แน่นอนไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนเข้าที่แอป Google นะครับแล้วก็แปะลิงก์ที่ผมเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็กดเข้าไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะเพื่อน มันก็จะโผล่มาประมาณนี้นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปกดปุ่ม close นะครับว่ากดปิดนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับโฆษณาเด้งเรากดปุ่มกลับทันทีนะครับให้กลับมาที่หน้านี้กดเราไม่ใช่หุ่นยนต์อีกทีนะครับพอขึ้นติ๊กถูกสีเขียวนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับให้กดปุ่ม continue สีน้ำเงินนี้ต่อไปโฆษณาเด้งกดกลับทันทีแบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับโฆษณาเด้งกดกลับทันทีโผล่มาที่หน้านี้ถือว่าเป็นอันถูกต้องนะครับรอสักครู่หนึ่ง ถ้าโฆษณาเด้งให้กดกลับนะครับแล้วก็ให้มันไปหน้าที่ถูกต้องนะครับ พอโผล่มาที่หน้านี้ก็เป็นอันถูกต้องนะครับให้กดปุ่ม continue สีแดงนะครับโฆษณาเด้งกดกลับทันที แล้วก็มันจะมีเลขเขาดาวตรงนี้นะครับก็ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม continue สีแดงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่ม get link ปุ่มสีเขียวนี้ได้เลยนะครับโฆษณาเด้งกดกลับทันทีนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วก็โผล่มาตรงนี้อีกทีให้กดปุ่ม continue ปุ่มสีแดงนี้นะครับโฆษณาเด้งกดกลับทันทีแล้วก็รอเลขเขาดาวสักครู่นะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ปุ๊บก็กดปุ่ม continue สีแดงนี้อีกทีนะครับแล้วก็กดปุ่ม get link สีเขียวนี้อีกทีนะครับโฆษณาเด้งกดกลับทันทีนะครับ จะโผล่มาที่หน้านี้เป็นอันถูกต้องนะครับทีนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับตรงนี้จะมีเลขเขาดาวให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ปุ๊บให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีปุ่ม get link เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับกดได้เลยโฆษณาเด้งกดกลับทันทีทีนี้ก็จะโผล่ที่หน้าเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเว็บไซต์นี้จะใช้สำหรับเพิ่มยอดไลค์ TikTok นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆไปที่แอป ไอ จี Instagram เราก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่แอป ไอ จี นะครับแล้วก็มาสร้าง ไอ จี ปลอมขึ้นมาก่อนอันหนึ่งเพราะว่าเราต้องใช้เข้าสู่ระบบในเว็บไซต์นั้นนะครับสร้างเป็น ไอ จี มั่วๆขึ้นมาอันหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินมุมบนขวามือนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ ไอ จี ปลอม กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ ไอ จี ปลอมและรหัสผ่านของตัว ไอ จี ปลอมตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นกดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่งนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวตามมาดูกันเลย ก็จะโผล่มาเป็นอย่างนี้นะครับ โผล่มาเป็นอย่างนี้ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป TikTok นะครับ แล้วก็เป็นรูปหัวใจนะครับ ให้กดไปตรงนี้ได้เลย มุมบนซ้ายมือนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้ไปที่หน้าแอป TikTok กันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเป็นคลิปนี้นะครับ ผมเพิ่งลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ศูนย์ไลค์นะครับ ก็คัดลอกลิงก์นะครับ กดปุ่มสามปุ่มมุมบนเอ้ยมุมล่างขวามือนะครับ ปุ่มสามจุดนะครับ มุมล่างขวามือ แล้วก็กดปุ่มคัดลอกลิงก์นะครับ Copy link อันแรกเลยสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้นี้กันนะครับ พอมาที่หน้าเว็บไซต์นี้ให้เพื่อนขึ้นไปดูนะครับ ตรงรูป TikTok เรามันเป็นเลขหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ หรือเลขอะไรก็ตาม ถ้าเป็นรูปตรงหัวใจนี้มีเลขอะไรให้จำเลขนั้นเอาไว้นะครับ ลงมาที่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ให้วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ จากในแอป TikTok นะครับ แล้วก็ให้กรอกเลขตรงนี้เข้าไปนะครับ เมื่อกี้มันขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ผมก็จะกรอก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Submit ปุ่มสีเขียวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่ง ทีนี้มันขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ว่ายอดไลค์ TikTok ได้ทำการส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มีข้อความแจ้งว่าได้ทำการส่งเรียบร้อย เราจะต้องรอทางระบบอัตโนมัติดำเนินการส่งให้เรา เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ายอดเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมสังเกตแล้ว ยอดวิวขึ้นเป็น ห้า วิว เจ็ด วิว เรียบร้อย แปด วิว แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะว่านี่ครับ ยอดไลค์มาแล้ว ยี่สิบห้า ไลค์ เห็นไหมเพื่อนๆ เมื่อกี้ยังศูนย์ไลค์อยู่เลย เพื่อนๆจำได้ใช่ไหม นี่ไม่ถึง สิบห้า วินาทีเลยนะครับ นี่เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรเป็นยังไงนี่นะครับ ยอดไลค์ มีคนส่งยอดไลค์เข้ามานี่นะครับ อันนี้คือยอดไลค์ที่เพิ่งเข้ามาตะกี้นี้เลยคลิปนี้นะครับ นี่ ยี่สิบห้า ไลค์นะครับ ก็รวดเร็วมากแล้วก็ทำได้ง่ายมากๆเลยเพื่อนๆนะครับ สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยก็ใครชอบนะครับ ก็ทำตามกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ข้อแนะนำของ ไอ จี ปลอมที่เรานำเข้าสู่ระบบนะครับ คือให้ไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ภายหลังจากที่เราทำการส่งยอดเสร็จนะครับ แล้วก็ลิงก์อีเมลไว้ด้วยก็ดีนะครับ เราจะได้มี Account นี้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนระงับไม่ใช่อะไรนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ยอดวิว ยอดกดใจนะครับ ยอดติดตามเยอะๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ จี Instagram ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ผมรับเพิ่มนะครับ ผู้ติดตามยอดไลค์ยอดวิวต่างๆ ไม่แพงนะครับ มีทั้งของ TikTok ของ ไอ จี ของ Facebook ของ Twitter นะครับ X นะครับ รับเพิ่มหมดราคาไม่แพงสามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ไอ จี ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ และก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนจบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็กด subscribe กดติดตามช่อง แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมลงนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ ผมจะพยายามลงให้มีประโยชน์กับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ ใครมีคำถามสามารถสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยินดีตอบคำถามทุกคนเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากเพิ่มยอดไลค์ยอดวิวยอดฟอลต่างๆ ติดต่อมาได้ที่ ไอ จี ผม dimitri underscore หกสาม s นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ